สวัสดีครับ Tactical Channel Thailand นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็น เป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่กับปืนของผมทุกทุกตัวนะครับ เป็น grip นะครับ เป็น Talon grip นะครับ มีสองแบบให้เลือกครับ มีตัว rubber นะครับ เป็นผิวแบบ ผิว rubber คือผิวยางนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกระดาษทรายนะครับ ส่วนส่วนตัวผมเองผมชอบชอบ rubber มากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่สากมือกว่า ส่วนใครชอบสากมือก็ก็เลือกแบบกระดาษทรายนะครับ ของเขามี มีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นตัวที่เขาตัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เหมาะสำหรับปืนรุ่นต่างๆนะครับ สั่งได้แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ เขาก็บอกวิธีมาให้สำหรับการติดนะครับ เขาบอกมาให้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้ตัวตัวพื้นผิวเนี่ยมันหนืดขึ้นอีกหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดเข้าไปมันก็จะหนืดขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเป็นแบบกระดาษทรายก็ถ้ามันสากมือเกินไปก็ใช้กระดาษทรายอีกเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นผมเข้าใจว่าเป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะทำให้มันลดการหยาบการสากลงไปได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับติดการติดตั้งก็ง่ายครับ ผมทำสำหรับกล๊อก สิบเก้า ตัวก่อนมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนติดเนี่ยตอนที่ติดไว้ครั้งแรกเนี่ยเราทำความสะอาดด้วยด้วยแผ่นแอลกอฮอล์ที่เขาให้มาก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับ ก็คือวางแบบวางอะไรจนกว่าที่เราจะพอใจ เพราะมันเดี๋ยวกดไปแล้วมันจะมันจะเคลื่อนลำบากนะครับ โดยที่ตรงตรงปลายมันเนี่ย <coughs> ตรงปลายมันเนี่ยอย่าเพิ่งไปติด เพราะว่าเราจะต้องเอา เราจะต้องเอาตรงปลายมันเนี่ยมามามาทับกันแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าประมาณสัก <coughs> ในนี้มันบอกว่า ให้เป่าจนกว่ามันจะอุ่นเท่ากับถ้วยกาแฟ แล้วกาวมันก็จะมันก็จะทำงานนะครับ เสร็จปุ๊บเราเราจับไปสักพัก มันก็จะแน่นแน่นแน่นขึ้นเรื่อยไม่หลุดครับ ผมใช้งานมาประมาณนานมาก สามสี่ เดือน ห้า เดือนก็คงทนถาวรดีนะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงครับสำหรับใครที่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบตัวผิวที่ที่กล๊อกมีมาให้นะครับ ตัวนี้ทางเลือกนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ที่ผมเห็นว่าเข้าท่าแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ถ้าเราอยากจะใช้แบบอื่นนะครับ ส่วนผมเองผมใช้แบบ rubber นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ แต่ผมใช้ของ Talon นะครับ ก็ดีครับ ใช้ได้ดีแนะนำครับผม